สวัสดีครับ ดูดวงกับฐิติครับ วันนี้นะครับเป็นการดูดวงหรือพยากรณ์นะครับในเรื่องทั่วๆไปนะครับ เรื่องทั่วๆไปของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละครับ ต้องเรียนกับคุณราศีตุลอย่างนี้นะครับ เดือนนี้นะครับถามเรื่องการงานก็ต้องบอกนะครับ เดือนนี้หน้าที่การงานดีนะครับ มีโอกาสนะครับได้รับการสนับสนุนให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยโตขึ้นไปสูงขึ้นเลยนะครับ ถามเรื่องเงินเงินทองทองก็ต้องบอกนะครับ เดือนนี้นะครับเงินเงินทองทองอุดมสมบูรณ์นะครับ มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือเลยนะครับ ส่วนถามเรื่องความรักเนี่ยนะครับ อาจจะหนักหน่อยนิดนึงนะครับ ดูเหมือนนะครับ เดือนนี้นะครับ คู่รักคู่ครองคู่สมรสหรือแฟนคุณนะครับ ต้องการความช่วยเหลือนะครับ ทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องความรักนี่นะครับ ความสัมพันธ์กันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ คุณราศีตุลครับ ในการทำนายดวงคุณในเดือนนี้นะครับ ผมใช้ไพ่สำรับนี้ครับ After Tarot โอเค คุณราศีตุลมาดูไพ่ใบแรกของคุณในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะครับ ก็เป็นไพ่ใบนี้ครับ พระราชินีถือไม้เท้าครับ พระราชินีถือไม้เท้ามันขึ้นมา มันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็หมายความว่าเดือนนี้นะครับ การงานคุณเนี่ยนะครับ เด่นมากๆเลยนะครับ มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อร่วมงาน หรือแม้กระทั่งลูกน้องคุณนะครับ ผลักดันคุณให้ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับ เดือนนี้ดีจริงๆนะครับ แต่ต้องบอกนะครับ ไอ้หน้าที่การงานที่มันดีขึ้นนี่นะครับ ไม่ได้มาจากการจับฉลากนะครับ ต้องบอกนะครับ ก่อนหน้านี้คุณก็น่าจะทำงานหนักนะ ขยันทุ่มเทนะครับ ให้กับเรื่องการเรื่องงานเต็มที่เลยนะครับ แล้วผลของการทำงานหนักทุ่มเทเนี่ย มันมาออกดอกออกผลกันในเดือนนี้นะครับ คุณราศีตุลดีใจด้วยนะครับ อ่ะ เรื่องงานเนี่ยก็ดีไปแล้วนะครับ แล้วมาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับ เป็นไพ่ใบนี้ครับ เป็นไพ่เก้าเหรียญครับ ไพ่เก้าเหรียญก็ต้องบอกนะครับ เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับ ในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเดือนนี้นะครับ เรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องจับจ่ายใช้สอยไม่มีปัญหานะครับ ดูแล้วเดือนนี้น่าจะบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ อ่ะ ดูแล้วครับ เรื่องการงานก็ดี การเงินก็ดีนะครับ ส่วนที่น่าจะมีปัญหามากนะครับ ก็คือเรื่องความรักนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับ เรื่องความรักที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่จากคุณราศีตุลเป็นคนก่อนะครับ น่าจะมาจากคู่รักคู่ครองคู่สมรส หรือเรียกแฟนก็ได้นะครับ คุณราศีตุลอ่ะ แล้วมันจะมีปัญหาอะไรกับแฟนคุณนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ มาดูไพ่ใบนี้กันนะครับ มันมีไพ่ห้าเหรียญตรงนี้นะครับ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยนะครับมันเป็นไพ่แห่งการสูญเสียนะครับดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับเสียทั้งเรื่องอะไรนะครับที่เห็นชัดๆนะครับหนึ่งเสียทั้งเรื่องครอบครัวนะครับดูแล้วครอบครัวน่าจะมีปัญหายังไงไม่รู้อะสองก็คือนะครับดูแล้วมันมีประเภทนวนิยายรักสามเศร้าอะยังไงไม่รู้อะไพ่สำรับนี้นะสามก็คือนะครับดูแล้วมีเรื่องเสียเงินเสียทองด้วยประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะแล้วมาขยับมาดูไพ่สิบเหรียญในสำรับนี้นะ สิบเหรียญในสำรับนี้นะครับไม่ค่อยดีนะความหมายไม่ค่อยดีนะมันหมายความว่ายังไงนะครับหมายความว่าบ้านหลังใหญ่ๆโตๆนะครับมีคนแก่อยู่มีเด็กๆอยู่เนี่ยนะครับมีเด็กเล่นกับหมาเนี่ยนะครับแต่พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยไม่ได้อยู่นะครับปล่อยให้คนแก่นะครับอยู่กันนะครับแล้วก็ปล่อยให้คุณลูกๆก็ได้นะครับเล่นกับทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่ในบ้านเล่นกับหมาไปนะครับคุณพ่อคุณแม่เออดูแล้วไม่ได้อยู่นะครับดูแล้วมันดูวังเวงยังไงไม่รู้อะประมาณนั้นเลยนะมันอาจจะจุดจุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจากอันนี้ก็ได้ครับไพ่ห้าเหรียญนะครับเพราะว่าดูแล้วไพ่ห้าเหรียญในความหมายหนึ่งที่ผมแปลตะกี้นะครับก็ดูน่าจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับ แล้วถามว่าปัญหาครอบครัวนี่มันมีปัญหาอะไรนะครับก็ต้องบอกนะครับปัญหาที่หนึ่งนะครับดูแล้ว ดูแล้วนะครับก็มาจากนะครับน่าจะมาจากแฟนคุณเนี่ยนะครับดูเหมือนนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเธอเนี่ยเดือนนี้เปลี่ยนไปนะจากเดิมที่เคยทำงานด้วยกันกับคุณนะครับทำงานด้วยกันหาเงินด้วยกันเก็บเงินเก็บทองด้วยกันเนี่ยนะครับหรือถ้าไม่ได้ทำงานด้วยกันนะครับทำงานคนละที่ก็หมายความว่าใครได้ทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งดีๆมาก็เก็บมาไว้เป็นกองกลางนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวคุณต่อไป นะครับ แต่เดือนนี้นะครับเขาหรือเธอเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับเขาอยากจะไปทำงานอะไรที่เขารักอยู่คนเดียวเนาะไปทำงานคนเดียวเงินเงินทองทองที่หามาได้เนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนนะครับดูเหมือนเขาอยากจะเก็บไว้คนเดียวนะครับไม่ได้อยากจะแบ่งปันกับใครแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเดือนนี้ที่เขาอยากไปทำงานคนเดียวอยากจะเก็บไว้คนเดียวเพราะว่านะเหมือนกับดวงเขาดีมากๆนะครับเดือนนี้บอกว่าดีดีดีเออดีมากๆก็ได้นะครับเพราะเหมือนนะครับมีคนเนี่ยนะครับมาหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้เขานะครับมีไพ่หนึ่งเหรียญตรงนี้นะครับดูแล้วมี ชีวิตเขาเดือนนี้นะครับน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับมีใครยื่นโอกาสดีๆเป็นโอกาสดีๆที่แบบ คนอื่นอยากได้แต่แต่แบบ เออก็ไม่ได้นะครับมีเขาคนเดียวที่เขาอยากได้นะครับดูแล้วเขาก็รับโอกาสอันนี้นะครับแล้วนะครับการรับโอกาสนี้มันนำมาซึ่งอะไรนะครับก็ต้องมาดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับ อัศวินถือเหรียญตรงนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับหนึ่งเขาทุ่มเทเต็มที่เลยนะครับทุ่มเทเต็มที่นะครับทำงานหนักนะครับสองนะครับผลของการทำงานหนักนี่ครับให้ผลตอบแทนกับเขาเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับสามนะครับดูแล้วดวงเขามีเดินทางนะครับต้องเดินทางไปไหนมาไหนนะครับไม่อยู่ติดบ้านเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ต้องบอกนะครับไอ้การที่เขาต้องไปรับตำแหน่งหน้าที่งานใหม่หรือไปรับข้อเสนอใหม่ๆหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเนี่ยนะครับ เริ่มต้นมันมาจากไหนมาจากสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงต้องไปหาโอกาสใหม่ๆทำไมไม่ทำอะไรอยู่ที่เดิมก็เพราะว่านะครับมาดูไพ่ใบนี้ครับ เป็นไพ่เก้าไม้เท้าครับ เก้าไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าที่ทำงานแฟนคุณเนี่ยนะน่าจะมีปัญหาแล้วนะครับแล้วมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับก็ต้องบอกนะครับมีปัญหาจากคู่แข่ง เพราะว่าเหมือนกับทำงานอยู่ดีๆก็มีคู่แข่งเข้ามานะครับแล้วเป็นคู่แข่งที่ดูเหมือนนะครับเก่งกว่าด้วยนะครับสุขภาพร่างกายก็ดีกว่าหนุ่มกว่านะครับแล้วดูความรู้ความสามารถก็ดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครเคยเจอสภาพนี้นะครับผมเข้าใจได้เลยนะครับก้นมันร้อนอ่ะก้นมันร้อนอยู่ไม่ได้นะครับถ้าอยู่ต่อไปก็ไม่ค่อยเจริญก้าวหน้านะครับหรือนะครับอาจจะต้องโดนโดนผลักออกไปหา งานใหม่ๆก็เป็นไปได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพอแฟนคุณนะครับมีใครหยิบยื่นโอกาสเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับดูแล้วเขารีบรับเลยนะครับถึงแม้ว่าครับ การรับโอกาสนี้นะครับจะนำมาซึ่งความสูญเสียกับครอบครัว อะไรบางอย่างนี่นะครับดูแล้วเขาก็ยอมเลยนะครับอ่ะปัญหาที่หนึ่งนะปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่หนึ่งนะครับมาจากแฟนคุณนะครับ อ่ะแล้วมาดูปัญหาที่สองกันนะครับปัญหาที่สองนะครับดูเหมือนนะครับแฟนคุณในเดือนนี้นะครับเขาน่าจะไปเจอใครคนใหม่นะครับแล้วเขาก็รู้สึกปลงใจนะอยากจะศึกษาคุณคนใหม่นี้นะครับว่าเป็นยังไงอยากจะอืมอยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆอ่ะเออก็เลยลักษณะที่ว่าก่อรักสามเศร้าเลยนะครับดูแล้วอืม อืมน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรนะครับดูแล้วนะครับดูแล้วคุณ คุณราศีตุลแฟนคุณนะครับในในเดือนนี้นะครับตุลาเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับมีไพ่ Devil ขึ้นมาด้วยนะดูแล้วไอ้ไพ่ Devil เนี่ยนะครับมันหมายถึงการหมกมุ่นนะครับ ดูแล้วเขาน่าจะหมกมุ่นอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งในเรื่องงานเรื่องการนะครับแฟนคุณเนี่ยน่าจะลุยเต็มที่เรื่องงานเรื่องการเลยนะครับสองคือนะครับหมกมุ่นกับ ประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องความรักนี่นะครับดูแล้วประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะเตือนคุณราศีตุลนิดนึงนะครับเดือนนี้หน้าที่การงานดีนะครับอย่ามัวแต่ทำงานทำการนะครับให้เวลากับแฟนคุณบ้างนะครับสนใจเรื่องการงานเขาบ้างนะครับว่าตอนนี้การงานเขาเป็นยังไงเขามีปัญหายังไงคุณพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างหรือเปล่า สองนะครับสนใจเขาในคืนว่า ให้เวลาเขาบ้างนะครับเพราะว่าอะไรนะครับบางทีนะครับคุณมัวแต่ทำงานทำการเนี่ยนะครับไม่ได้เวลามาสนใจมาเอาใจไม่ค่อยได้กินข้าวโดยการไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งโดยการไปหาความสุขด้วยกันเขาก็เลยว่าต้องไปหาความสุขจาก ใครคนอื่นที่แบบ จังหวะพอดีอ่ะเขากำลังเหงาๆนะครับเข้ามาเขาก็เลยไปเตลิดเปิดเปิงไปกับอีกคนเลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ให้คิดนะครับคุณราศีตุลนะครับอ่ะนี่ผมแปลความหมายนะครับโดยทั่วๆไปจากไพ่สิบใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับจากไพ่ขยายนะครับทางขวามือนะครับ เริ่มต้นกันที่ไพ่ขยายเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินกันก่อนนะครับ ต้องบอกนะครับผมสำรวจหน้าไพ่แล้วนะครับถึงแม้มันจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับขยายเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินก็จริงนะครับแต่ดูเหมือนนะครับไพ่จะให้น้ำหนักเกี่ยวกับครอบครัวมากๆเลยนะครับมาเตือนสติเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ Strength นะครับ ไพ่ Strength เนี่ยความหมายสองอย่างนะครับหนึ่งคุณราศีตุลคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาหนักหนาสาหัสเดี๋ยวคุณก็จัดการได้นะครับสองก็คือนะครับดูแล้วนะครับเดือนนี้ปัญหาหนักหนาสาหัสเข้ามาเลยนะครับคุณราศีตุล ก็ต้องบอกนะครับไอ้ปัญหาหนักหนาสาหัสมาจากเรื่องอะไรนะครับก็ต้องมาดูเรื่องนี้กับไพ่สองใบนี้กันก่อนนะครับน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวแหละแต่อยากให้ดูไพ่สองใบนี้ก่อนก่อนนะครับเป็นไพ่สี่ไม้เท้าเอ่ยเป็นไพ่หกดาบเอ่ยหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าก่อนหน้านี้นะครับชีวิตครอบครัวนี่นะครับเป็นดั่งปาท่องโก๋เลยนะครับไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันนะครับกินข้าวก็กินข้าวด้วยกันนะครับไปช้อปปิ้งก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับชีวิตเนี่ยไม่ได้ห่างกันเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนทุกอย่างจะตรงกันข้ามเลยนะครับตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นแฟนคุณนะครับอยากจะไปผจญภัยด้วยตัวเองอยากไปสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานลาภยศสรรเสริญหรือก็อยากจะไปหารักใหม่ด้วยตัวเองเลยนะครับมีไพ่ Magician ตรงนี้นะครับดูแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังกลับตาลปัตรเลยนะครับคุณราศีตุลให้ระวังนะครับอย่างที่บอกนะครับให้เวลากับครอบครัวคนรักมากๆด้วยนะครับอ่ะเรามาดูนะครับไพ่ที่เกี่ยวขยายเกี่ยวกับความรักเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับดูแล้วมีไพ่ Tower ขึ้นตรงนี้ ไพ่ Tower ขึ้นตรงนี้หมายความว่ายังไงนะครับก็ต้องบอกนะครับดูแล้วความรักมีการเปลี่ยนแปลงยังไม่รู้อะยังไงไม่รู้อะแล้วเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยอะ จากเดิมก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนกับ ชีวิตครอบครัวชีวิตความรักที่เคยช่วยเหลือซึ่งกันเวลาคุณตก ตกเขาเรียกตกแน่ระกรรมลำบากหรือมีปัญหาเนี่ยเขาคนนั้นก็มาช่วยคุณตลอดเลยนะครับแต่เดือนนี้นะครับดูเหมือนเปลี่ยนไปแล้วนะครับมีไพ่สี่ถ้วยตรงนี้นะครับดูเหมือนเขาไม่อะไรอาวรณ์ไม่ยี่หระกับความรักในครั้งนี้แล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับอยากจะมาดูไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่สอง ไม้เท้าตรงนี้นะครับจากเดิมที่ทำอะไรด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกเนาะหน้าที่การงานถ้าทำด้วยกันหรือถ้าไม่ได้ทำด้วยกันนะครับก็หมายความว่าสะสมเงินเงินทองทองด้วยกันแต่เดือนนี้เขาไม่เอาแล้วนะครับเขาอยากจะไปหาความยิ่งใหญ่ส่วนตัวเขาเลยนะครับแล้วเขามองว่านะครับการที่เขาเดินไปคนเดียวเนี่ยโอกาสที่เขาจะเป็น The Emperor ไปยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับเป็นไปได้สูงเลยนะครับ โอเคคุณราศีตุลแล้วมาดูไพ่สรุปของคุณในเดือนนี้นะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่นะครับก็ต้องบอกนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับเป็นไพ่พระราชินีพระจันทร์ครับ พระราชินีพระจันทร์ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับดูเหมือนนะครับเขาน่าจะมีเล็กๆน้อยๆมีอนุหรือมีบ้านเล็กนะครับชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับไพ่ใบที่สองเนี่ยเป็น The Fool นะครับ ก็หมายความว่าเดือนนี้ครับ no สน no care จะมีปัญหาอะไรจะมีปัญหากับใครอะไร no สน no care ขอให้ได้ทำตามความฝันเลยนะครับ ถึงแม้นะครับต้องบอกนะครับเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณก็ยังห่วงนะครับอาทรเขาอยู่นะครับว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะไป หัวหกก้นขวิดยังไงคุณก็ยังห่วงเขานะครับแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับเขาไม่ได้ห่วงคุณเลยนะครับดูแล้วเหมือนกับ เดือนนี้นะครับดูแล้วเขาจิตใจเขาหมกมุ่นยังไงไม่รู้อะแล้วก็ใช้อารมณ์นะครับใช้อารมณ์ต้องใช้บอกนะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลมากๆเลยนะครับดูแล้วเดือนนี้ไม่มีใครอยากอยู่เขาใกล้ๆเขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับดูแล้วเขาคิดแต่เรื่องความยิ่งใหญ่ส่วนตัวของเขานะครับคนเดียวนะครับความเจริญก้าวหน้าของเขาคนเดียวเลยนะครับ โอเคสุดท้ายถามว่าแล้วชีวิตของคุณราศีตุลบทสรุปมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องมาดูไพ่ใบนี้ครับเป็นไพ่ เดทครับ ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับไพ่เดทในขึ้นนี้สำรับเนี่ยมันหมายในในไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับมันน่าจะหมายถึงนะครับชีวิตความรักหรือครอบครัวของคุณราศีตุลนะครับเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะแบบหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะครับคุณราศีตุล